อาหารช่วยลดไข้หาทานง่ายได้ประโยชน์ที่ทุกคนต้องรู้ค่ะ เมื่อทุกท่านมีอาการป่วยหรือมีไข้นะคะ ร่างกายเนี่ยจะสูญเสียน้ำและเกลือแร่เป็นจำนวนมากค่ะ เราจึงควรดื่มน้ำให้เพียงพอและรับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกาย โดยอาหารบางชนิดนะคะ มีสรรพคุณช่วยลดไข้ได้อีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะ Alpha Beyond Health Tips นะคะ จะมาบอกให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ว่าอาหารเหล่านั้นนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ฟักเขียวค่ะ เป็นอาหารที่มีฤทธิ์เย็น สามารถลดไข้ได้อย่างรวดเร็ว นิยมทำเป็นเมนูแกงจืดที่รับประทานได้ง่าย และเหมาะสำหรับผู้ป่วยทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ต่อมานะคะตำลึงค่ะตำลึงเนี่ยช่วยลดไข้ดับพิษร้อนในร่างกายนะคะ นิยมนำมาประกอบอาหาร เช่นผัดตำลึง ต้มจืดตำลึงเป็นต้นค่ะ ต่อมาค่ะ ซุปไก่ร้อนๆที่อุดมไปด้วยโปรตีน วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ที่ช่วยบำรุงร่างกายบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ และลดการอักเสบของปอดนะคะ นิยมใส่ไก่ หัวหอมใหญ่ ขึ้นช่าย มันฝรั่ง มะเขือเทศ หัวผักกาด ผักชีแครอท พริกไทย และเกลือค่ะ ต่อมานะคะ ผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงค่ะ เช่นพวกมะละกอสุก สับปะรด ส้มโอ มะม่วง มะขาม แตงโมค่ะ วิตามินซีจากผลไม้เหล่านี้นะคะ มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจากการเจ็บป่วยได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ แตงกวาค่ะ แตงกวาเนี่ยมีคุณสมบัติเย็น ช่วยขับปัสสาวะ แก้กระหายน้ำ นิยมนำมาประกอบอาหาร เช่นยำแตงกวา หรือว่าแตงกวาผัดไข่ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ อาหารรสเผ็ดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำ ลาบ หรือว่าแกงเลียงนะคะ ล้วนแต่มีส่วนประกอบของสมุนไพรค่ะ เช่นพริก พริกไทย ขิง ข่า กระเพรา ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยต้านหวัดและทำให้หายคัดจมูกค่ะ เพื่อร่างกายที่จะได้สดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ มะระค่ะ มีสรรพคุณเป็นยาช่วยถอนพิษไข้ แก้กระหาย แก้อักเสบบรรเทาอาการร้อนใน นิยมนำมาประกอบอาหาร เช่น แกงมะระ มะระผัดไข่ เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะ หัวไชเท้าค่ะ มีคุณสมบัติช่วยล้างพิษภายใน ขับปัสสาวะ สลายนิ่ว และเป็นผักที่มีฤทธิ์เย็นคล้ายแตงกวาค่ะ เป็นหนึ่งในอาหารที่ช่วยลดไข้ได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากการรับประทานอาหารที่ช่วยลดไข้แล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงการอยู่ในอากาศเย็นจัดหรือว่าร้อนจัดเพื่อสุขภาพที่ดีกันด้วยนะคะ
Alpha Beyond Health Tips ค้นหาทิปส์การใช้ชีวิตที่ดี ล้างพิษกายและใจ เพื่อคุณ